บาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เล็กมากในประเทศไทยจำนวนสนามบาสเกตบอลเนี่ยเรียกว่าไม่ถึง 1% เลย สิ่งที่เราทำมาตลอดก็คือเราเป็นผู้ค้าที่เป็นเบอร์หนึ่งในใจของคนประมาณไม่ถึง 1% Digital Payment ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ในธุรกิจทำให้ลูกค้าเนี่ยจับจ่ายได้สะดวกมากขึ้น ยอดเนี่ยก็ถือว่าเติบโตมากกว่าเงินสดในสมัยก่อนซะอีก คือรุ่นคุณพ่อผมเนี่ยถ้าย้อนกลับไปประมาณแบบ10 ปีที่แล้ว เราก็จะเห็นร้านพวกขายอุปกรณ์รองเท้าเนี่ยที่ โชว์ให้ได้เต็มร้านเลยเนาะเน้นจำนวนแบบเอาเขาว่าอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มีmulti-brand อยู่ในนั้นอยู่แล้วแหละ เมื่อประมาณ 5 ปีที่ผ่านมา แต่ละแบรนด์ที่เราถืออยู่เนี่ยเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนกฎกติกา คือแบรนด์จำเป็นจะต้องมีภาพลักษณ์จะมีคู่ค้า ที่เข้ามาแข่งขันในตลาดเพิ่มมากขึ้นด้วย สิ่งที่ผมกลับมาคิดในวันนั้นก็คือ เราจะต้องดูแล้วว่าจริง ๆ จุดขายของร้านเราอะคืออะไรกันแน่ ถ้าเรายังไม่ชูขึ้นมาเป็นจุดเด่นเนี่ย เราจะถูกลบหายไปจากตลาด โชคดีที่คุณพ่อเนี่ยเขาก็มักจะเลือกเอาสินค้าบาสเกตบอลมาวางที่หน้าร้านนั่นเอง ฉะนั้นทำให้ลูกค้าเนี่ยจดจำเราได้ในฐานะร้านที่จำหน่ายบาสเกตบอลเป็นหลัก ตอนนี้ดิลกก็จะเป็นเบอร์หนึ่งของร้านที่จำหน่ายสินค้าบาสเกตบอล specialist ในไทย จุดแข็งมาจากลูกค้านั่นแหละ ที่แนะนำในเรื่องของสินค้านะครับว่าอะไรที่เหมาะกับเขาเป็น consumer voice กับแบรนด์ว่าประเทศไทยเหมาะกับสินค้าบาสเกตบอลอะไร เราควรจะขายอะไรบ้างในแต่ละ seasonal สิ่งที่เป็นปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราก็ไปออนไลน์ เราจะมีทั้ง Chat and Shop ในพวกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มก็คือพวก Instagram Facebook Twitter ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยลูกค้า ประมาณ 80%เนี่ยเลือกที่จะจ่ายผ่าน QR มากกว่าจ่ายผ่านเงินสดแล้วก็บัตรเครดิต แต่ก็ต้องถือว่าโชคดีที่เราเริ่ม QR ก่อน ในช่วงปี 2019 นะครับสำหรับการ payment โดยเฉพาะเลย ประเทศไทยเราอยู่ในช่วงที่กำลังจะเปลี่ยน monetary system จากเดิมที่ใช้เงินที่จับต้องได้เนี่ยมาเป็นลักษณะของ Digital Payment มากขึ้น ในสมัยก่อนเราจะต้องรอลูกค้าไปกด ATM พอมี Digital Payment เข้ามาเนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาสามารถจับจ่ายได้สะดวกมากขึ้น ด้วยเทรนด์เนี่ยมันเป็นเรื่องของ contactless cashless นะครับทำให้เหมือนกับธุรกิจเนี่ยต้องปรับตัวอย่างมากเลย นะครับที่จะเอา methodology พวกนี้มาอยู่ในตัว business ให้ได้นะครับเพื่อสร้างการหมุนเวียนที่มันเร็วยิ่งขึ้นนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยอย่าง K Plus Shop เนี่ยมีค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างต่ำ สามารถทำให้เราบริหารสาขาได้ด้วยนะครับ เป็นระบบที่จับต้องได้ แล้วก็มีความปลอดภัยสูง ต้องบอกว่าหน้าร้านเราก็จะไม่ได้ถูกการเก็บเงินสดโดยตรง ถ้าลูกค้าเขาเปลี่ยนใจ ไม่รับสินค้านี้เปลี่ยนเป็นสินค้าอื่นที่ราคาแตกต่างกัน เครื่องมือของ K Plus เนี่ยจะคืนเงินลูกค้าภายในแอปได้เลยทันที ระบบหลังบ้านของ K Plus Shop เนี่ยลูกค้าเนี่ยชำระผ่านช่องทางไหนมาบ้าง เพื่อที่เราจะได้ไปประเมินในเรื่องของ Marketing นะครับในเรื่องของการจัดการโปรโมชั่น Payment อีกส่วนหนึ่งก็เรื่องของการบริหารได้ว่า แต่ละหน้าร้านตอนนี้เนี่ย ยอดขายที่ไหนเนี่ยมาจาก QR หรือว่าเป็นเงินสดเป็นหลักบ้าง นะครับเพื่อเราจะได้ทำเครื่องมือในการรับชำระเนี่ยให้ได้สะดวกกับลูกค้ามากที่สุด ปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาจริงๆนะครับแต่ยอดเนี่ยมัน rebound ด้วยการ มีช่องทางการจ่ายเงินที่สะดวกมากขึ้นนะครับค่าธรรมเนียมที่ต่ำลง นะครับแล้วก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้ กำแพงหลายๆอย่างเนี่ยมันถูกเอาออก นะครับแล้วธุรกิจเราสามารถพยุงตัวได้ในระดับที่เรียกว่าโอเคพออยู่รอดได้ถือว่าเป็นเหมือนน้ำมันหล่อลื่นในธุรกิจ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ